โอเคครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ มายามจั่นนะครับ หรือว่ามายามกับดักดักปลานะครับ เป็นช่วงเวลายามเย็นนะครับ อันนี้อันหนึ่งนะครับ ปีนี้ลงแค่สองอันนะครับ เพราะว่าน้ำเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งว่า นี่ เดี๋ยวให้ปีใหม่ลงไปเอาเลย ไปไหม
ไม่
นี่ ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมน่ะ เห็นป่ะ
ป้าตั้มมาดูแล้วเหรอ
ยังไม่ได้มาดู เพิ่งมาดูเนี่ย เพิ่งมายามเนี่ย ไป ลงมา
ไม่ ไม่ลงไปหรอก ตกห้วยตายทำยังไง
ลุ้น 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 จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า
ฉันเกิดมา
จ้ะ ลุ้น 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 ไปลุ้นข้างนอก เดี๋ยวลุ้นนี้ ลุ้น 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 ว้าว
เอาไม่มี
ไม่มีที่ไหน ดู เห็นไหม ตัวบักเยย ตัวบักเอฟเลย
เอาลงไป
นี่ จับ จับ อาบน้ำยัง
ยัง
เออ จับเลย จับ จับมาใส่นี่ สองมือสิ
อย่าสิ อย่าไปยุ่ง อย่าหยุด
จับเป็นบ่เนาะ โชว์ โชว์ โชว์
จับยังไงอะ
โชว์ โชว์
ตั้มอย่าพูดสิ มันจะหนี
อ่ะ โอเค อย่าเอาบังหน้าตัวเองดิ เอา โอ้โห มีการซ้อมด้วย เอา จับอยู่งั้นแหละ มันจะดิ้นไหม จะดิ้นไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่ดิ้นอ่ะ <laughs> เล่นด้วย
มันไม่ดิ้นอะ ไม่ยุ่งกัด
เอ้า
มันตัวเยอะอะ
เฮ้ย ทำไมไม่ดิ้นอ่ะ ดิ้นอ่ะ เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย เอาใส่คุเลย เอาไปกลับบ้าน
ตัวใหญ่กว่าคุ
เอาไปกลับบ้าน จะเอาจั่นลง ถือกลับบ้านเลย ไปล้างมือแล้วครับ นั่งไป เอาไปโชว์แม่ ให้แม่ดู <laughs> โอเคครับ ให้หลานเอาไปเก็บนะครับ เดี๋ยวเอาจั่นลงดีกว่านะครับผม โอเคครับ ก็เอาจั่นลงไว้ที่เดิมนะครับ รอตัวต่อไปนะครับ เมื่อทุกๆ ปีนะครับ ตรงนี้นะครับ จะปลาเข้าบ่อยที่สุดนะครับ ได้กินจากตรงนี้เยอะที่สุดนะครับ ท่าอื่นไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นท่าน้ำลึกนะครับ ตรงนี้น้ำจะลึกหน่อย ก็เลยปลาเยอะ ปลาจะเข้ามาหาวางไข่นะครับ <coughs> ให้แม่ยัง ฮะ เราไปไว้ไหน เอ้า บ่ไปหลังบ้านละ ฮะ ใส่น้ำแล้ว ตัวแสบ
ไม่อะ
เฮ้ย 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 ตัวแสบ ไป ยุงหลาย โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ นะครับ ติดตามคลิปต่างๆ ที่ผมทำมาให้ดู เพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ ก็มาดูมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นคลิปทำอะไรนะครับ หรือว่าไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปดูคนตกเบ็ดที่ไหน ไปเที่ยวงานอะไรนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีอีกรอบครับ